สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Windows สิบเอ็ด เกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรม ถ้าใครติดตั้งโปรแกรม หรือกดไฟล์ exe แล้วขึ้น Error ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็น Windows Protect Your PC อาจจะสงสัยว่าถ้าขึ้นแบบนี้จะต้องทำแบบไหน เพราะว่ามันมีให้กดแค่ Don't run นะครับ เอาสาเหตุที่มันขึ้น Error นี้ก่อนแล้วกันนะครับ การที่มันขึ้น Error นี้ไม่ได้หมายความว่าโปรแกรมนั้นๆ มีไวรัสหรืออะไร สาเหตุที่มันขึ้น Error ลักษณะแบบนี้คือทาง Windows เนี่ยมองว่าไฟล์ที่เรากำลังกดเนี่ยไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยเนี่ยมันหมายความคือมันเหมือนกับมันยังไม่รู้จัก เพราะว่าระบบนี้มันเป็นระบบใหม่ที่ทาง Microsoft เพิ่มขึ้นมาเขาเรียกว่า Microsoft Defender Smart Screen คือเอาง่ายๆครับ ไฟล์นั้นยังไม่ได้ระบุให้เป็นแบบ Digital Signature ที่อยู่ใน Smart Screen ซึ่งการทำให้ไฟล์ติดตั้งนั้นนะอยู่ใน Smart Screen ได้นะ Microsoft เขามีหลักเกณฑ์ประมาณนี้ครับ อาจจะเป็นผู้พัฒนาที่มีลายเซ็นดิจิตอลโปรแกรม ซึ่งจะมีการเสียเงิน หรืออาจจะมีการออกให้โดย Microsoft หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของชื่อเสียงที่มีการใช้งานมานานๆเนี่ยไฟล์ติดตั้งโปรแกรมหรือโปรแกรมนั้นๆน่ะก็จะอยู่ในระบบของ Smart Screen ของ Microsoft ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นการตรวจสอบผ่านพวก Microsoft Defender แล้วก็จะเป็นเรื่องของช่องทางการแจกจ่าย อันนี้ก็จะเป็นความน่าเชื่อถือ ซึ่งอาจจะมีเกณฑ์ประมาณนี้แหละ ถ้าโปรแกรมที่มันปลอดภัยเนี่ย เวลาเรากดติดตั้งโปรแกรมก็จะไม่มี Error Smart Screen อย่างที่เราเห็นขึ้นมา รูปแบบก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ก็อย่างที่บอกครับไฟล์ที่เราติดตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเสมอไป เพียงแต่ว่ามันไม่อยู่ในดิจิตอลของ Smart Screen เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้ามันขึ้นลักษณะแบบนี้สันนิษฐานว่าอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่บอกก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่ตรวจสอบนั่นเอง อันนี้ก็ต้องพึงระวัง แต่สำหรับคนที่อยากจะติดตั้งโปรแกรม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรอาจจะมั่นใจว่าโปรแกรมนั้นปลอดภัย หรือมีความจำเป็นต้องลง ให้คุณกดที่ตรงนี้ครับ more info เมื่อเรากดที่ more info มันจะขึ้นตรงนี้ครับ run ทุกกรณีครับ ก็คือมันจะเขียนว่า run anyway ให้เรากดตรงนี้ครับ เราจะสามารถติดตั้งโปรแกรมนั้นๆ ที่เราติดตั้งไม่ได้ได้ทันที อันนี้คือวิธีที่ หนึ่ง ส่วนวิธีที่ สอง ก็คือคลิกขวาที่ไฟล์ exe นั้นๆ แล้วก็ให้เลือก unlock ประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีที่ สาม ก็คือให้ปิด Smart Screen ชั่วคราว เดี๋ยวผมจะทิ้งบทความนี้ไว้ที่ด้านล่าง description เผื่อมีบางคนอยากจะทราบรายละเอียดทั้งหมด ใครที่ติดตั้งโปรแกรมแล้วขึ้น Error ลักษณะแบบนี้ ก็คือมันบอกว่าโปรแกรมนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนความน่าเชื่อถือเอาไว้เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องความเสี่ยงว่าคุณจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมให้คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่าง หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาคุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ